สวัสดีครับวันนี้ช่องมานะชัยนำเหรียญชนิดราคา 20 บาทนะครับ เป็นเหรียญ 20 บาทที่ออกในวาระครบรอบ 100 ปี วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ หรือว่าที่เรารู้จักท่านในนามของสมเด็จย่านะครับ ก็เป็นเหรียญที่ออกมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2543 นะครับ 2543 นะครับ ก็ ยังมีความสวยงามอยู่นะครับ แล้วก็ระลึกนึกถึง พระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยนะครับ ก็หามาเก็บสะสมกันได้ครับผม ก็ชี้แจงไปอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับ ผมว่าช่องของผมไม่รับซื้อเหรียญนะครับ ไม่ได้รับซื้อเหรียญนะครับ แต่ก็มีชี้ช่องทางหรือว่าแนะนำกันได้ครับผมทักทายสอบถามกันได้แนะนำกันได้ครับผมว่า มีช่องไหนเขารับซื้ออยู่และรับซื้อได้จริงนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาครับผมท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่กดติดตามให้กำลังใจครับ ขอบคุณครับ